สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้เราจะปั่นเดียวนะครับ ปั่นเดียวเบาๆยาวๆสักหน่อยครับ กับอากาศเย็นๆ วันนี้เราจะปั่นเดียวนะครับ ปั่นเดียวปั่นยาวๆเบาๆยาวๆสักหน่อย นะครับ ไป วันนี้เราเป้าหมายเราจะ ปั่นยาวๆจาก หางดงเข้าแม่วางเข้าสะปุ๋งนะครับ ปั่นยาวๆ นะครับถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม คนน้องปั่น Channel ครับ ไปครับไป ไปเบาๆครับ ปั่นเดียวยาวๆหน่อย ไปครับไป นะครับตรงไปหางดงครับ เข้าหางดง ตามหางหัวลากที่หางดงนะครับ คันคลองจะมีใคร ออกมาลากบ้าง ตามไปดูครับ อย่าไปอย่าไปอย่าไป ตอนนี้เราก็ออกมาถนนเลียบคันคลองแล้วนะครับ อยู่ที่คันคลองแล้ว นะครับไป ก็ยัง มุ่งหน้าคนเดียวเหมือนเดิมครับ ไปคนเดียวเหมือนเดิม เห็นรถอยู่ข้างหน้านะครับ เห็นจักรยานอยู่ข้างหน้าคันหนึ่งไม่รู้ว่าจะไปไหน ตามไปดูนะครับ ตามไปดูกัน แต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้ทันหรือเปล่า ไปดูกันนะครับไป นะครับเข้าน้ำแพแล้วครับเข้าน้ำแพหางดงแล้วยังตามอยู่ ยังตามอยู่ ไปครับไป ยังไล่ตามอยู่ครับ เห็นแล้วแวบๆนะครับไป ยังไล่ตามอยู่นะครับยังไล่ตามอยู่ ไปครับไป ตามทันแล้วครับ ไปครับตามทันแล้ว ตามไปตามไปตาม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปไหนครับเนี่ย
ผมยังไม่รู้เลยครับไปเรื่อยๆครับ
ฮะ ไปเรื่อยๆกัน ไปแม่วางก่อน ถึงไหม
ถึงครับ
หมดทางถึงกัน โอเคไปตามไปอยู่ โอเค ปั่นตามมาหัวลากหลุดซะงั้น หัวลากหลุดแล้วครับ ปั่นตามหัวลากหลุดแล้วนะครับไป เราไปต่ออยู่ เรายังไปต่ออยู่ไปครับไป ตอนนี้เราก็มาถึงสามแยก น้ำมะหลวงนะครับ สามแยกน้ำมะหลวง ครับด้วยความเงียบเหงาครับ <laughs> ด้วยความเงียบเหงา แยกน้ำมะหลวงครับไปครับไปต่อ นี่เราเข้าแยกแม่วางแล้วนะครับ ตอนนี้เราเข้าแยกแม่วางแล้ว เราถึงแยกแม่วางแล้วนะครับ อันนี้เรามาถึงสี่แยกนะครับสี่แยก แม่วางแล้วทางลอดแม่วางแล้วไปหา น้ำชาร้อนๆกินซะหน่อยครับ หาน้ำชาร้อนๆ สักหน่อย ค่อยไปต่อครับ น้ำชา ไหลลวกครับกับเจ๊ซะหน่อยไปครับไป โอเค หากาแฟกินซะหน่อยครับ นี่ นักปั่นนะครับ พี่สาว
โปรโมท จะวันที่23ไปตานพระป่านะคะแล้ววันที่23ตอนเช้าถวายเจ้าที่ใคร ขอเชิญนักปั่นทุกคนนะคะ ไป
ที่ไหนครับ
ตรงนี้ค่ะกินลาบ
อ๋อ
ถวายเจ้าที่เสร็จแล้วไปกินลาบปลายำ
กินลาบแล้วก็ไปถวายวันไหนที่ไหน
ถวาย วันวัดภาษา
วัดภาษาครับ
ค่ะวันที่23
23
ตอนประมาณ10 โมง
ครับ
เชิญที่วัดภาษาทอดกฐิน
ครับผม ทอดกฐินด้วยกัน
ค่ะทอดกฐินด้วยกันนะคะแต่ตอนเช้าถวายเจ้าที่เสร็จแล้วก็สังสรรค์
ครับ ครับผม สังสรรค์ก่อนค่อยไปที่วัด
ค่ะ
ครับผม วัดภาษา
วันที่วัดภาษา
วันที่23
23วัดปิยะค่ะวันอาทิตย์ค่ะเชิญนักปั่นนะคะ
ครับ ครับผม เชิญนักปั่นนะครับ
มาแวะกินข้าวด้วยกันนะคะ
ครับ ครับผม ผมทำผ้าป่าด้วยกันครับ
กฐินค่ะไม่ใช่พระป่า
<laughs> ทำกฐินด้วยกันครับกฐินด้วยกันครับผม ครับเจ๊มารีของเราครับผม
ไปกินข้าวด้วยกันนะคะข้าวเช้าเช้าแบบนี้นะคะ
ครับผม ลองท้องตอนเช้า ก่อนที่จะไปต่อ สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยครับ
อันนั้นมันอากาศมัน วันติด
ไปเลยอย่างกับอันซื้อหุ้นสหกรณ์นี่ นอกถ้าถูกปุ๊บมันถ้าเข้าปุ๊บเออเขารู้ว่าเป็นคนขัน
สีขาวแต่อนุโมทนาค่ะ
ครับผมโอเคครับเดินทางต่อ ครับผมขอบคุณครับ นะครับเดินทาง ตอนนี้เราก็ออกจากแยกแม่วางนะครับเราเดินทางต่อครับเดินทางต่อ วันที่23นะครับวันปิยะ เรียนเชิญนักปั่นนะครับนักปั่นทุกท่านที่ชมวิดีโอหรืออยู่ใกล้เคียงแม่วางนะครับ ไปทอด น่าจะเป็นกฐินหรือเปล่า <laughs> กฐินด้วยกัน นะครับไปทอดกฐินด้วยกันครับผม นะครับเดินทางต่อครับเดินทางต่อ วันนี้นักปั่นเยอะครับวันนี้นักปั่นเยอะ โอเคนานๆจะได้เจอพี่สาวสักที
อ้าว
เอาสวัสดีครับ
กำลังจะเซลฟี่
เซลฟี่อยู่กำ
เออ
ลังสวยอยู่
เซ็งเนี่ยจะไปไหนเนี่ย
จะไปต่อไปสปุงครับ
สปุงเหรอไปโพมไหมยัง
ครับผม
งานโพมไปไหมยัง
อ๋อมาแล้วครับไปงานผมมาแล้ว
พี่ยังไม่ไป
กำลังถ่ายสวยครับ
จะถ่ายรูปกันเลยเนี่ย
โอเคครับไปต่อครับไปต่อนักปั่นเยอะครับวันนี้นักปั่นออกมาเยอะ นักปั่นวันนี้นักปั่นออกมาเยอะมาก ครับ นะครับไปต่อ วันนี้เป้าหมายคือสปุงครับ ไปครับไป สายแล้ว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 ไปครับไป ยินเดียวเที่ยวได้ครับยินเดียวเที่ยวได้วันนี้ยาวๆหน่อยวอร์มขายาวๆสักหน่อยไปครับไป ท้องฟ้าเปิดนะครับ ท้องฟ้าเปิดมาแล้ว สวยมากครับสวยงามมาก อากาศเย็นๆท้องฟ้าเปิด ถูกใจแล้วครับ ถูกใจคนชอบปั่นแน่นอน นะครับไป คนปั่นจักรยานชอบเลยครับประมาณนี้ ท้องฟ้าเปิดอากาศเย็นๆ ปั่นไปเรื่อยๆได้ไปครับไป ครับตอนนี้เราก็ถึงสี่แยกแม่ขานนะครับ แม่ขานแล้วเลี้ยวซ้ายสมตอง ตรงไปป่าซางครับเลี้ยวขวาจอมทองครับ เราจะตรงไปนะครับ ตอนนี้เราถึงแยกแล้ว เราไฟแดงแป๊บนึงครับเราไฟแดงแป๊บนึง มาแล้วครับไปแล้วไฟเขียวแล้วครับ ไฟเขียวแล้วไปครับไปยาวไปครับยาวไป ตอนนี้เราออกจากแยกแม่ขานมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราออกจากแยกแม่ขานมาแล้วไปครับยาวไปยาวไป เราจะข้ามสะพานแม่น้ำปิงนะครับ ตรงที่บ้านเรือนครับสะพานบ้านเรือนนะครับ อันนี้ <laughs> ไปหาไป ขึ้นไปเรื่อยๆครับขึ้นไปเรื่อยๆ สะพานข้าม แยกนะครับแยกบ้านเรือน สะพานบ้านเรือนครับ ตรงไปป่าซางครับ หมุนลงข้างล่างจะไปที่ ป่าซางได้ไป ขึ้นร่องได้ครับไปครับไป เราจะต้องไปสะปุงนะครับ เราจะต้องไปที่สะปุงไปครับยาวอยู่ เราจะต้องไปที่สะปุงครับยาวอยู่ยาวอยู่ ไปครับไป วนกลับลุงวนกลับวนกลับครับ ลงจากสะพานบ้านเรือนเจอกลุ่มข้างไม้ครับ เจอกลุ่มข้างไม้สวนกลับไป นะครับเราจะไปสะปุงครับ แสงสวยมากครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแยกสะปุ๋งแล้วนะครับ เราจะเลี้ยวซ้าย ไปครับไป ครับเราเลี้ยวซ้ายที่แยกสะปุ๋งนะครับ ไปสบทาต่อครับไปสบทาต่อ ไปสบทาครับ นะครับยาวไปยาวไป ครับเราถึงสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วไปครับไป ถึงสุดท้ายแล้วนะครับ รถเยอะรถเยอะระวัง เขาไม่ดูรถ รถไม่ดูคนครับ ไปครับไป โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงปากล้องแล้วนะครับ บ้านปากล้องแล้ว โอเคครับตอนนี้เราก็วนกลับมาถึงปากล้องนะครับ หางดงแม่วาง สะปุ๋งครับเข้าปากล้องแล้ว ตอนนี้ปั่นยาวๆประมาณน่าจะประมาณ60กิโลนะครับ น่าจะประมาณ60กิโล ครับ โอเคครับถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับกลับบ้านแล้ว ปั่นกลับบ้านแล้วครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วย ที่สำคัญกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะผมคนมักปั่น Channel ครับกลับบ้านแล้วครับ ปั่นยาวๆกลับบ้านแล้วครับ วันนี้ปั่นคนเดียวครับคนเดียวเที่ยวได้ครับวันนี้ ไปครับยาวไปกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โปรโมท เดี๋ยววันที่23ไปตานผ้าป่านะคะแล้ววันที่23ตอนเช้าถวายเจ้าที่ใคร ขอเชิญนักปั่นทุกคนนะคะ
ที่ไหนครับ
ตรงนี้ค่ะกินลาบ
อ๋อ
ถวายเจ้าที่เสร็จแล้วก็กินลาบกับยำ
กินลาบแล้วก็ไปถวายวันไหนที่ไหน
วันวัดป่าสา
วัดภาษา
ค่ะวันที่
ครับ
23
23
ตอนประมาณ 10 โมง
ครับ
เชิญที่วัดป่าสาทอดกฐิน
ครับ ทอดกฐินด้วยกัน
ค่ะทอดกฐินด้วยกันนะคะ แต่ตอนเช้าถวายเจ้าที่เสร็จแล้วก็สังสรรค์
สังสรรค์ก่อนค่อยไป
ค่ะ
ที่วัดครับผม วัดภาษา
วัดป่าสา
วันที่ 13
23 วัดปิยะค่ะ วันอาทิตย์ค่ะเชิญนักปั่นนะคะ
ครับผม เชิญนักปั่นนะครับ
มาแวะกินข้าวด้วยกันนะคะ
ครับ ครับผม